สนับสนุนโดย หิวหรือช็อป เข้าแอปมาเซเว่น Delivery
ติดตามกันต่อเนื่องนะคะเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะมาดูเรื่องของฝนตกน้ำท่วมในบ้านเรากันก่อนนะคะสำหรับในพื้นที่ตอนบนนะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานนั่นเองนะคะสำหรับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายสถานการณ์น้ำถือว่าค่อนข้างที่จะคลี่คลายลงอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมแต่ยังคงจะต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องในส่วนของพื้นที่ที่ยังคงมีฝนตกหนักนะคะไปดูอีสานกันบ้างนะคะในส่วนของสถานการณ์แม่น้ำโขงยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วสำหรับระดับน้ำที่ส่งผลทำให้มีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรนะคะในส่วนของพื้นที่ลุ่มต่ำของจังหวัดบึงกาฬเนี่ยมีส่วนของน้ำท่วมหลายร้อยไร่เลยทีเดียวค่ะ ความคืบหน้าสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรในตำบลแม่เปาและตำบลเมงรายอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงราย เมื่อวานนี้พบแนวโน้มว่าคลี่คลายลงแต่ว่าระดับน้ำหลายจุดยังต้องเฝ้าระวังกันนะคะคือถ้าพูดถึงเรื่องของแนวโน้มที่คลี่คลายเนี่ยอาจจะมีเรื่องของระดับน้ำที่เริ่มลดลงมาในส่วนของบริเวณวัดบุญวาทย์ค่ะ ยังมีน้ำท่วมขังและอบจ.เชียงรายได้เข้าช่วยในการเร่งสูบน้ำออกจากวัดตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะ ส่วนของบ้านเรือนที่อยู่ริมลำน้ำแม่ตากมีประมาณร้อยหลังที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่บ้าง บางจุดระดับน้ำลดลงชาวบ้านก็มาเร่งทำความสะอาดกวาดล้างดินโคลนกันค่ะ แต่เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์ในพื้นที่กันอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าสภาพลำน้ำแม่ตากยังมีน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากและมีสีขุ่นแดงอยู่นะคะ
ส่วนแม่น้ำอิงซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักที่รองรับน้ำจากพะเยาและจังหวัดเชียงรายก่อนไหลลงสู่แม่น้ำโขงก็พบว่าตอนนี้น้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนล้นตลิ่งไหลบ่าเข้าท่วมบ้านของประชาชนและก็พื้นที่การเพาะปลูกนาข้าวนับพันไร่จังหวัดเชียงรายตอนนี้เหลือพื้นที่ที่ประสบกับเหตุการณ์อุทกภัย สิบ อำเภอ ยี่สิบ ตำบล แล้วก็มากกว่า ห้าสิบ หมู่บ้านประชาชนตอนนี้ปรากฏว่าเดือดร้อนไปแล้วครับมากกว่า แปดร้อยแปดสิบ ครัวเรือนนาข้าวเสียหายไปแล้วมากกว่า หนึ่งพัน ไร่ขณะเดียวกันทางด้านของปภ.เชียงใหม่นั้นปภ.เชียงรายนั้นยังคงประกาศเตือนประชาชนที่มีบ้านในพื้นที่เสี่ยงบอกว่าให้เตรียมพร้อมแล้วก็เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มอีกด้วยครับ
ส่วนสถานการณ์แม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดบึงกาฬเมื่อวานนี้เริ่มเข้าขั้นวิกฤตค่ะโดยวัดระดับได้ สิบ เมตร สามสิบ เซนติเมตรถือว่าต่ำกว่าตลิ่งประมาณ สาม เมตรกับอีก เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะแต่ว่าระดับน้ำก็ส่งผลกระทบในพื้นที่ลุ่มต่ำอยู่เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะที่บริเวณห้วยทรายใหญ่ในตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไล น้ำเนี่ยเอ่อล้นเข้าท่วมในพื้นที่ของถนนทางหลวงชนบทค่ะที่บริเวณสายบ้านนาแสงบ้านท่าเชียงเครือระดับน้ำสูงเกือบ สามสิบ เซนติเมตรประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่มวลน้ำจำนวนมากไหลทะลักเข้าท่วมในพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนซึ่งมีทั้งนาข้าวสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันถูกน้ำท่วมเสียหายไปแล้วหลายร้อยไร่ค่ะ
ที่จังหวัดนครพนมตอนนี้น้ำในแม่น้ำโขงก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ระดับ เก้า เมตรไปแล้วเหลืออีกเอ่อเหลืออีกเพียงแค่ สาม เมตรนะครับก็จะใกล้ถึงจุดวิกฤตล้นตลิ่งซึ่งถ้าเกิดว่าแม่น้ำโขงถึงจุดล้นตลิ่งนั้นก็จะส่งผลทำให้ลำน้ำสาขาสายหลักรวมไปถึงลำห้วยต่างๆในพื้นที่ซึ่งขณะนี้มีปริมาณน้ำร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบ แล้วจะสามารถระบายน้ำได้ล่าช้าและจะเอ่อล้นเข้าท่วมขังพื้นที่ในการเพาะปลูกเส้นทางการสัญจรพื้นที่ชุมชนแล้วก็ย่านเศรษฐกิจหากว่ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องจะส่งกระทบเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้น ทางจังหวัดจึงได้ออกมาแจ้งเตือนสี่อำเภอที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงได้แก่อำเภอเมืองนครพนมอำเภอบ้านแพงอำเภอท่าอุเทนและอำเภอท่าพนมว่าให้ระวังน้ำโขงหนุนและเตรียมความพร้อมป้องกันน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมชุมชนย่านเศรษฐกิจรวมไปถึงเส้นทางการสัญจรสายหลักอีกด้วย
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมค่ะว่ายังคงมีร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและสปป.ลาวอยู่นะคะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยตลอดช่วงลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือ และยังช่วงที่ต้องติดตามกรณีของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีแนวพัดสอบในระดับบนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม ประกอบกับในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไว้ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ